สวัสดีครับผมครูกรทัตนใสแจ่มนะครับ มาพบกันใน EP 3 นะครับสำหรับชั้นประถมศึกษาป.5 ป.6 และมัธยมศึกษา ปีที่ 1 และปีที่ 2 นะครับ ต่อไปก็มาดูหน้าตากันดูนะครับว่า หน้าตาเป็นไงโดยเฉพาะเด็กใหม่นะครับม.1 นะครับที่ย้ายมาจาก โรงเรียนอื่นนะครับ ครับในหัวเรื่องวันนี้นะครับนักเรียนก็จะเรียนรู้เรื่อง สายพันธุ์ไวรัสโควิด -19 นะครับ เพื่อที่จะ เมื่อดูเสร็จนักเรียนก็จะทำการบ้านมาส่งตอนเปิดเทอมนะครับ มาดูพร้อมกันเลยนะครับเรื่องสายพันธุ์ไวรัสโควิด -19 นะครับ ก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าสายพันธุ์ไวรัสโคโรนานะครับ เดี๋ยวเรียกสั้นๆว่าโควิด -19 นะมีหลายสายพันธุ์นะครับ แต่ละสายพันธุ์นั้นถูกแพร่กระจายไปทั่วโลกนะครับ ก็ที่สายพันธุ์ที่โด่งดังนะครับ ก็มีสายพันธุ์อังกฤษนะครับ สายพันธุ์ที่อันตรายก็อย่างที่ทราบก็คือสายพันธุ์แอฟริกานะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ครับก็ แบ่งย่อยออกไปหลายสายพันธุ์นะครับ ตามแหล่งกำเนิดนะครับ ก็มาดูกันว่าสายพันธุ์ไหนอันตรายที่สุด นะครับ ในวันนี้ครูก็จะมี เนื้อเรื่องสั้นๆนะฮะนักเรียนมาดู เพื่อเป็นแนวทางนะครับในการทำงานมาส่งและการดูแลตัวเองนะครับ เพื่อไม่ให้เกิด ติดเชื้อไวรัส โควิด -19 นะครับ แล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับว่า ประเทศไทยมีสายพันธุ์ที่แพร่ระบาดอยู่กี่สายพันธุ์นะครับ ก็อย่างที่ทราบนะครับว่า มีกี่สายพันธุ์นะครับหลักๆก็มีอยู่2สายพันธุ์นะครับ ข้อมูลก็มาจาก คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามานะครับของมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ก็ระบุว่าประเทศไทยมีการแพร่ระบาดหลักๆอยู่2สายพันธุ์นะครับ สายพันธุ์แรกก็คือสายพันธุ์ดั้งเดิมนะครับ ก็สายพันธุ์ดั้งเดิมก็ต้นกำเนิดก็อย่างที่เราทราบก็คือมาจากเมืองอู่ฮั่นประเทศจีนนะครับ ส่วนสายพันธุ์ที่2นะครับก็คือสายพันธุ์อังกฤษ ก็ถูกกลายพันธุ์นะครับ มาจากสายพันธุ์ดั้งเดิมนั่นแหละฮะที่ไปแพร่ระบาดอยู่ที่ประเทศอังกฤษ ต้องเข้าใจกันว่าเชื้อพวกไวรัสเนี่ย มันกลายพันธุ์เพราะว่า มันจะต้องทำให้ตัวเองเนี่ยอยู่ให้ได้นะครับก็คือเกิดการกลายพันธุ์นะครับถ้าอยู่ข้างนอกมันก็ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้แต่ถ้าอยู่ข้างในก็ จะทำให้ตัวเองเนี่ย มีชีวิตอยู่ได้นะครับสายพันธุ์ดั้งเดิมก็ ถูกพบครั้งแรกก็คือต้นปี 2563 นะครับ ก็แพร่ระบาดในบ้านเราก็มีการตื่นตระหนกกันนะครับเพราะว่าเอ๊ะคืออะไร พอหลังๆมาเราทราบแล้วว่ามัน มาจากอะไร วิธีป้องกันเป็นยังไงถ้าเราเรียนรู้รู้จักมันปุ๊บ ก็เกิดการป้องกันนะครับก็มีการ อยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับก็เป็นสโลแกนของรัฐบาลตอนนั้นนะครับ ส่วนสายพันธุ์ที่ แพร่ระบาดระลอกที่3นะครับตอนต้นปี 64 นี้นะครับก็แพร่ระบาดเร็วมากนะครับก็เกิดจาก ทองหล่อก็คือสายพันธุ์อังกฤษนี่นะครับ มันแพร่ระบาดเร็วแล้วก็มีความรุนแรงนะครับเชื้อเนี่ย เมื่อเราไม่ได้รับวัคซีนปุ๊บมันมีสิทธิ์ที่จะลงปอดได้โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่มี โรคประจำตัวอยู่แล้วนะครับเช่นดาราตลกที่เสียชีวิตก็เป็นนักคอมนะครับ ก็เป็นที่เสียใจของวงการบันเทิงนะครับ ส่วนสายพันธุ์ที่กำลัง ที่จะเจาะเข้าไทยนะครับก็ เจาะเข้ามาแล้วบางตัวก็อยู่ที่เขาเรียกว่า state quarantine นะครับสื่อสารกักกันผู้ที่มาจากต่างประเทศนะครับแล้วก็ เอาไป ให้เขากักตัวตรงนั้นก่อน14วันนะครับ ก็ที่ตรวจพบก็จะมีเรียกว่า สายพันธุ์ บราซิลนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับ สายพันธุ์บราซิลก็เกิดการกลายพันธุ์ที่ประเทศบราซิลนะครับก็จาก สายพันธุ์ดั้งเดิมมาแหละครับไปกลายพันธุ์ที่บราซิลทำให้ตัวเองเนี่ยอยู่รอดได้อย่างที่อธิบายไปนะครับ แล้วก็มีความรุนแรงของโรคพอๆกันกับสายพันธุ์อังกฤษนะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้นะครับก็มีสายพันธุ์ที่ เขาเรียกว่าโหด มากนะครับทำให้ผู้เสียชีวิตมากมายนะครับก็คือสายพันธุ์อินเดีย นะครับเราก็จะเห็นข่าวว่าประเทศอินเดียมีผู้เสียชีวิตเยอะแยะ แต่หลักแสนคนนะครับ แล้วก็สายพันธุ์ที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือตอนนี้ก็คือสายพันธุ์แอฟริกาใต้นะครับ ตอนนี้แพร่มาจาก ประเทศมาเลเซียนะครับก็เข้าสู่ตอนภาคใต้เราก็ อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสนะครับตอนนี้พบผู้ติดเชื้อราวๆหลักสิบคนหลักสิบอยู่นะฮะ ทีนี้แต่ละสายพันธุ์ก็มีลักษณะเขาเรียกว่าลักษณะตัวของมันนะครับว่า รูปร่างมันเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ทางการแพทย์เขาก็นิยามมาให้เขาจะมีตัว S ตัว L ตัว G ตัว V ตัว GH ตัว GR ตัว O ตัว B นะครับ ก็ ขึ้นอยู่กับลักษณะของสายพันธุ์นะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับของดั้งเดิมก็ เป็นอีกอย่างพอมาอยู่เมืองไทยกลายพันธุ์เป็นแบบอีกอย่างอย่างเงี้ยฮะ ก็ให้นักเรียนไปสืบค้นมาได้นะครับว่า เนื้อหาไม่ได้จำกัดเฉพาะในคลิปครูนะครับให้นักเรียนไปสืบค้นแล้วก็ทีนี้ก็จะมีการงานให้นักเรียนมาทำ สั้นๆเล็กๆน้อยๆนะครับ มาดูกันนะครับว่าป.5 ป.6 ครูให้ทำอะไร นะครับป.5 ป.6 ก็ให้นักเรียน เขียนชื่อสายพันธุ์ไวรัสโควิด -19 ที่ครูอธิบายไปแล้วนะครับหรือนักเรียนจะเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับนักเรียนเพิ่มเติมก็ทำมาสั้นๆ จะทำเป็นตารางมาก็ได้นะครับว่าสายพันธุ์ ดั้งเดิมสายพันธุ์อังกฤษ สายพันธุ์แอฟริกา สายพันธุ์บราซิล แต่ละสายพันธุ์มีลักษณะเป็นแบบไหน ตัว S ตัว L ตัว G ตัว V ก็ตามข้อมูล จาก ที่เรียนสืบค้นมานะครับ ก็ทำมา สั้นๆสักหนึ่งหน้ากระดาษพอนะครับ ทั้งหมดรวมกันเลยนะครับ ไม่ยากนะครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ ชั้นนักเรียนชั้นป.5 ป.6 นะอย่าเล่นให้มันเยอะนะครับ ทำงานมาส่งครูด้วยนะครับ ทีนี้ ก็เป็นของพี่ใหญ่นะครับ ชั้นม.1 และม.2 นะครับ ความยากก็จะยากขึ้นมานิดนึงนะครับ ตามรุ่นนะครับ